สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะพี่แอดก็นำเลขพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะ แล้วก็นิมิตฝัน ต่องวดแล้วก็ล่าสุดนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่แอดก็ได้รับตัวเลขพระอาจารย์นะคะที่ นิมิตฝันวันใกล้วันหวยออกนะคะท่านก็ให้มา406นะคะท่านบอกว่าเทวดาบอกนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะแต่ว่า พี่แอดไม่ได้เอาลงนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะคือโค้งสุดท้ายพี่แอดไม่ได้เอาลง ก็เข้า06ตรงๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพี่แอดก็เลยรอนะคะรอ ก็เลยเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราก็มาดูตัวเลขพระอาจารย์วัดดงนาเพลินกันเลยเนาะ สำหรับตัวเลขนะคะที่พี่แอดเอามาลงทางช่องนะคะ ย้ำนะคะว่าเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะคะ ถ้าเราดูแล้วเราไม่ชอบก็ผ่านไปได้เลยนะคะ เรามาดูตัวเลขกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะสำหรับตัวเลขพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะนิมิตฝัน ต่องวดนะคะ047ย้ำนะคะพระอาจารย์วัดดงนาเพลิน นิมิตฝันต่องวดนะคะ047เลขน้องแมว47นะคะ เลขทูบนะคะเลขทูบวันพระใหญ่นะคะ พระอาจารย์วัดดงนาเพลินก็จุดได้094ย้ำนะคะ วันพระใหญ่นะคะพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะก็จุดได้094ตกกลางคืนนะคะเป็นวันพระเนาะก็ยังเป็นวันพระอยู่นะคะตกกลางคืนนะคะก็นิมิตฝันนะคะว่าเลขเทวดานะคะคือฝันว่าเทวดานะคะเอาเลขมาให้นะคะคือ096ย้ำนะคะ วันพระล่าสุดนะคะเป็นโค้งสุดท้ายนะคะก็ฝัน เทวดานะคะเอาเลขมาให้นะคะ096นะคะก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขพระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะท่านก็เป็นคนที่นิมิตฝันแม่นเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมาพี่แอดไม่ได้เอาลงเองนะคะคือนิมิตฝันที่ว่าเทวดามาบอกนะคะบอกท่านคือ406นะคะแต่พี่แอดไม่ได้เอาลงนะคะ พี่แอดนะคะเอามาจับคู่ให้2ตัวนะคะจับคู่ให้2ตัวก็มี04 07 47 09 94นะคะแล้วก็06 96นะคะ สำหรับ2ตัวนะคะก็ให้เราเลือกเล่นนะคะบนล่าง ถ้าพี่แอดจำไม่ผิดนะคะสำหรับเลข ที่เขาเล่นหนักตอนนี้เลยนะคะ จะมี59 04นะคะ แล้วก็96นะคะแต่เขาจะเล่น69นะคะอันนี้เขาเน้นเล่นข้างล่างกันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลข พระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะคะท่านก็แม่นจริงๆนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพี่แอดอาจจะไม่ได้ตามเลข ปูอื้อลือแล้วนะคะเพราะว่า ตัวเลขมันเยอะนะคะมันได้ทุกวันอันนี้พี่แอดพูดตามตรงถามว่าพี่แอดเชื่อไหมก็เชื่อแต่ว่า เห็นเขาไปตามตัวเลขนะคะก็ได้ทุกวันเลยนะคะมันเยอะเกินนะคะ สำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจตัวเลข ปูอื้อลือนะคะโดยนงมินนะคะหรือแม่ชีมินนะคะก็ลองไปตามดูนะคะ เราตามเขาไม่ได้หรอกตัวเยอะตัวเลขเยอะจริงๆนะคะ พี่แอดอาจจะ งดไม่ได้เอาลงให้แล้วนะคะพี่แอดก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีปังๆทุกคนจ้า ฝากกดติดตาม